ปัญหางานช่างในการใช้ปั๊มลมที่เราพบเจอกันบ่อยๆนะคะ ก็คือหัวปั๊มเนี่ยพังชำรุดเสียหาย แต่ตัวถังเนี่ยยังแข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีอยู่เลย จะซื้อใหม่ก็ยังไงอยู่ใช่ไหมคะ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ วันนี้แนนมีโปรโมชั่นพิเศษดีๆ ในหัวปั๊มระบบวาล์ว ที เอ วี เอ มาฝากพี่ๆค่ะ มาเริ่มกันที่โปรโมชั่นตัวแรกเลยนะคะ กับหัวปั๊ม วี เอ หกห้า หนึ่งแรงสองสูบค่ะ รุ่นนี้จะมีความกว้างของกระบอกสูบอยู่ที่ หกสิบห้า มิลค่ะ จำนวนลูกสูบ สอง สูบขนาด หนึ่ง แรงม้า ปริมาณการทำลมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลิตรต่อนาทีเลยนะคะ ปริมาณแรงดันที่ทำได้สูงสุด แปด บาร์ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เลยค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ต้องบอกว่ามาในราคาที่จึ้งแบบสุดจึ้งมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกับรุ่นที่เป็นยอดฮิตของเราเลยค่ะ กับตัวนี้ ที เอ หกห้า ขนาด สอง แรง สาม สูบ ความกว้างของกระบอกสูบนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบห้า มิลค่ะ จำนวนลูกสูบ สาม สูบ ปริมาณการทำลมของลูกสูบอยู่ที่ สามร้อยสาม ลิตรต่อนาที ปริมาณแรงดันที่ทำได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ สิบ บาร์ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ต้องบอกว่าว้าวไม่แพ้กันเลยค่ะ มาในราคาเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกับรุ่นที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนะคะ กับรุ่น วี เอ แปดสิบ ขนาด สาม แรง สอง สูบ รุ่นนี้นะคะ ความกว้างของกระบอกสูบจะอยู่ที่ แปดสิบ มิล จำนวนลูกสูบ สอง สูบ ปริมาณการทำลมของลูกสูบอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ลิตรต่อนาที ปริมาณแรงดันที่สามารถทำได้สูงสุดนะคะ มาที่ สิบสอง บาร์ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปอนด์เลยค่ะ กับคุณภาพที่มีมาให้ขนาดนี้นะคะ จะบอกว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยไม่ถึงหมื่น เพราะมาในราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ กับ ที เอ แปดสิบ ห้า แรง สาม สูบ ที เอ แปดสิบ จะมีความกว้างของกระบอกสูบอยู่ที่ แปดสิบ มิลนะคะ จำนวนลูกสูบ สาม สูบ ปริมาณการทำลมของลูกสูบอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรต่อนาที ปริมาณแรงดันที่ทำได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาร์ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ปอนด์ค่ะ คุณภาพขนาดนี้ หัวใหญ่ขนาดนี้อย่าเพิ่งคิดว่าแพงนะคะ เพราะมาในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ เมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วนะคะ แต่ยังมีใหญ่กว่าค่ะกับหัวปั๊มรุ่น ที เอ หนึ่งร้อย ขนาด สิบ แรง สาม สูบ สำหรับรุ่น ที เอ หนึ่งร้อย ของเรานะคะ ความกว้างของกระบอกสูบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลค่ะ จำนวนลูกสูบ สาม สูบ ปริมาณการทำลมของลูกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ลิตรต่อนาทีเลยนะคะ ปริมาณแรงดันที่ทำได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ บาร์ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ปอนด์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนราคานั้นต้องบอกว่าขนลุกมากๆ เพราะว่าโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ และปิดท้ายด้วยพี่ใหญ่ของเราเลยนะคะ กับหัวปั๊มรุ่น ที เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขนาด สิบห้า แรง สาม สูบ สำหรับพี่ใหญ่ของเรานะคะ เขาจะมีความกว้างของกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลค่ะ จำนวนลูกสูบ สาม สูบ ปริมาณการทำลมของลูกสูบนะคะ อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ ลิตรต่อนาทีค่ะ ปริมาณแรงดันที่ทำได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสี่ บาร์ หรือว่า สองร้อย ปอนด์ ใหญ่ขนาดนี้ big size ขนาดนี้ แต่จะบอกว่าราคาเล็กน้อยมาก เพราะว่าโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ อี ที พี จัดให้ในราคาพิเศษสุดคุ้ม คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ พี่ๆท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนปั๊มลมโดยที่ไม่ต้องไปนั่งซ่อมให้เสียเวลาและเหมือนได้ของใหม่ไปใช้นะคะ อี ที พี จัดให้กับโปรโมชั่นชุดนี้เลยค่ะ และทุกตัวของเรานะคะยังมีกรองอากาศที่เป็นเหล็กแข็งแรงทนทานค่ะ ถ้าพี่ๆสั่งวันนี้นะคะ เราจะส่งฟรีให้เลยและสามารถชำระเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ inbox กันเข้ามาหรือโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ